นั่นแหละกินให้หมดนะ เอาอีกไหม
ที่งานดูแลดีดูแลดี
นะคะรุ่นเดียวกันค่ะ
เด็กๆเลยนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วไม่อยากบอกเลยค่ะคุณบอลและแขกผู้มีเกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
ทำไมครับเออ เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
อยู่ด้านหน้างาน
คุณโน้ตใช่ไหมคะ คือชื่อก็ก้ำกึ่งมาก
ประคองกันไว้ประคองกันไว้
คุณโน้ตนี่คงคงอึ้งเนาะแบบโอ้ยเข้าไปตั้งนาน
อ่า ใช่ นี่นี่เราสัมภาษณ์ง่ายๆเห็นไหมว่า
เขาค่ะ
วันเกิดพี่โน้ตวันที่
อ่ะทดสอบกับน้องแอนจำตัวเลขได้ไหม
ยี่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิ
นี
ใช่ไหมคะ
่
ใช
ยี่สิ่บเอ็ดเดือนสิบเอ็ดครับผมเป็นวันเกิดเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่โน้ตเขาก็พาไปทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะ คือปกติตามธรรมเนียมของเราสองคนคือ ถ้าใครวันเกิดคนนั้นใช่
วันพิเศษใช่ไหม
อีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นคนเลี้ยงข้าว
อ๋อแล้วแล้วใครเป็นคนเลือกร้านครับ
อ๋อดีเนาะ
พี่โน้ตค่ะ พี่โน้ตด้วยช่วยกันเลือกด้วย
พี่โน้ตเลือกร้าน
เซ็นทรัลเวิลด์
น่าจะร้านปาวอตรงข้ามพี่
ร้าน <laughs> ใช่ ร้านที่ไหนนะ
ตกลงลืมเหรอครับ
จำไม่ได้ตื่นเต้นไงตอนนั้นเขาตื่นเต้น
จำ
จุ่มแซบ
ไม่จำสถานที่ไม่ได้ไม่ใช่จุ่มแซ่บค่ะ
จุ่มแซบ
ให้กำลังใจเจ้าบ่าวนะครับปากซีดอีกแล้วนะฮะ อ่าเราจะทดลองให้ตอนนั้นที่ขอแต่งงานกันขออย่างไง
อ่าเดี๋ยวเราจะมีดนตรีบรรเลงให้ด้วยค่ะเดี๋ยวจะมี
มีด้วยเหรอครับ
อ่าช่วยเล่นได้ ตึงตึง ตึง
หนูหนูว่าไม่มีดีกว่าค่ะ
ตึง
ปิดได้ไหมครับ
หนูหนูว่าไม่มี
โอ้คุ้มจริงๆนะพิธีกรคนนี้
นี่ มาแล้วมาแล้วค่ะ
ปีนี้พี่ จะขอของขวัญวันเกิดอีกสักชิ้นให้เธอ
นี่
ลายมือมีอะไร อะไรคะ
พี่อยากจะ ขอแอนมาเป็นภรรยา
โอ้โห ขอเสียงปรบมือกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ โอ้โหน่ารักอ่ะ
คือเอาเข้าจริงๆชีวิตจริงมันอาย
อายครับเพราะมันมีคนอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ เต็มเลยค่ะเยอะแยะ
อ่า
อ่าแล้วค้างไว้หน่อยนะครับตากล้อง
แต่กล้องพร้อมนะคะ
หน้าคุณกุ้มกิ่มไปไหมเนี่ยคุณ โอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
ได้ตื่นมาทุกๆเช้า รู้ว่าเรายังรักกัน ให้ลมหายใจของฉันนั้นยังมีค่าเพื่อใคร ที่เธอนั้นยังรักกัน ฉันจะขอบคุณเท่าไร ก็รู้ว่าก็คง ไม่พอ เธอไม่เคยจะนิ่งเฉย เธอไม่เคยให้ฉันรอ เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อก็มีเธอข้างข้างกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ก็เพราะฉันได้รักจากเธอ คนนี้ จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ และไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดีและฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ จะไม่มีใครอีกแแล้ว รักฉันได้อย่างเธอ รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ และไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร ไม่มีแล้วชีวิตนี้ไม่มีใคร ที่รักฉันได้ เหมือน เธอ ขอบคุณมากนะคะที่ดูแลมาตลอด ค่ะ
โอ้โห น้ำตาลูกผู้ชายถึงกับหลั่งริน
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
โอ้โห
ขอบคุณพี่เหี่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วอ่ะ
ขอเชิญบนเวทีเลยนะคะ ที่ได้รับดอกไม้เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับอ่านี่นะครับก็
อ่าขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวตรงกลางเวทีด้วยค่ะ แล้วก็น้องที่รับดอกไม้
ครับผมเป็นเพื่อนจาก
ก็ดีใจด้วยที่ได้ช่อดอกไม้ครั้งแรกในชีวิตด้วย ต่อไปขอให้ได้เจอผู้ชายที่แสนดี